สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหน่งอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้อง มามื้อนี้ได้ข้าวแลงมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับ กินง่ายๆสไตล์อีสานบ้านนาครับ ตำถั่ว ซุปมะเขือใส่ปลาครับ ปลาจ่อมพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผักกับผักแกล้มก็มียอดกระโดน อู้ ยอดกำลังงามๆเลยเด้พี่น้อง หอม ผักกรอบ บ่าวโหน่งเห็นอัน อันนี้พี่น้องชะอม อ่อนซอนยอดมันก็เลยมากินลองเบิ่ง ขาดบ่ได้แม่นนี่ล่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง อืม เดี๋ยวมาพี่น้อง คำแรกแหกหมานเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คนเด้อ คำใหญ่ๆครับปลาจ่อม มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆนำกันกับบ่าวโหน่งทางใกล้ทางไกล เอายัดครับ อืมอร่อยมาก อืมแซ่บพี่น้อง ตุ้ยใหญ่ๆเลยครับ เด็ดสุดแม่นอันนี้แหละครับ บ่าวโหน่งซอยบักเขือคืนใส่นำ เทิงเป็นหวัดกับพ้องกันพี่น้องเอ้ย ตากแดดหลายครับมื้อวาน ปลาจ่อมกำลังแซ่บครับ ครับ คำใหญ่ๆคำตาสวดเพิ่นว่า ยังยังแซ่บอื้อ แซ่บปลาจ่อม ครับผมพี่น้องฝากเป็นแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวโหน่งแหน่เด้อครับ มื้อนี้ขอตัวลงลาไปก่อน ไว้ก่อนอันเวลาครับ บ่ไหวพี่น้องอากาศไข้ขึ้น เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ